สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nordytea Channel จะบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่เห็นว่าเล่นผ่านเยอะเพราะว่าเราอะตัดคลิปไปเยอะมาก แล้วก็เราเคยแบบเคยเห็นคนอื่นเล่นมาก่อนแล้ว ก็พอจะ เออพอจะรู้อะไรบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ดูหมดค่ะ หลังๆนี่ก็แทบไม่ได้ดูเลยเลย แล้วก็จำไม่ได้แล้วเพราะว่าดูนานมากเกมนี้มันก็เก่าแล้วเนาะก็เดี๋ยวคราวนี้จะมา ลองเล่นดูกันก็รู้สึกว่าล่าสุดจะอยู่ที่ตัวอักษร hotel เนาะโอเค โอ้ <laughs> เปิดมาก็ตายเลย เหมือนว่าไอตัวไฟไฟนี้เราจะโดนไม่ได้นะคะ โอเคเอาใหม่ อือหือลงไปอีกแล้ว ไม่ไหว โอเค โอ๊ย อือหือโอ๊ย โดนอีกแล้ว โอเค รอบนี้ต้องได้แล้วแหละ เย่ รอบนี้ได้แล้ว โอเค ข้ามไป ข้ามไป กระโดด เอ่มรู้สึกว่าตัว E จะไม่กระพริบเหมือนตัว H แปลว่าเราต้อง ลงไปข้างล่างใช่ไหม ไม่ใช่แบบนั้นละมั้ง อย่าบอกนะว่าต้องเริ่มแต่แรก อือหือ ต้อง ต้องต้องกระโดดตั้งแต่แรกเลยค่ะ โอเค ไม่เป็นไร พา ลุยกัน ฮึบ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  รวดเร็วรวดเร็ว โอเค รอด อืม ลงล่าง โอเค ห้อยโหน โอ้ เป็นทาซาน เอียงเอียงซ้าย เอียงขวา เอียงซ้าย เอียงขวา โอเค กระโดดทึบ โอเค อันนี้ก็ <coughs> น่าจะปิดไฟแล้ว โอเค แล้วก็เดินข้ามไปฝั่งโน้น จะบอกว่าที่ไม่ได้อัพคลิปนานมากเพราะว่าเป็นหวัดค่ะ เสียงตอนนี้ก็ ยังเป็นหวัดอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าก็อยากเล่นก็เลย ก็เลยจะเล่น โอ้โห เอียง อันนั้นก็น่าจะเอียง เฮ้ย โอ้ย เกือบไปแล้ว โอ้โอ้ย กระจกแตก ไปเร็ว ไป อย่าบอกว่าแตก โอเค รอด รอดไป อือฮึเอากระโดด เอา เอามันจับไม่ถึงอะ ทำไม จับไม่ถึงหรือเปล่า หรือว่าเรา ลองใหม่ โอเคไม่ได้ เพราะว่าไม่น่าจะเป็นทางนั้น น่าจะเป็นทางทางถอยหลังลงมามากกว่า เราว่าน่าจะต้องไปอีกทาง ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันมีเหมือนมันเป็นทางเลื่อนลงมา เออ น่าจะ เออ ใช่ปะ น่าจะต้องลงกระจกตรงนี้หรือเปล่า เนี่ย ถ้า ถ้าเป็นปกติอะ ถ้ามันอยากให้เราตายอะ มันจะแตกไปนานแล้ว แต่นี้คือเหมือน มัน มันไม่ยอมแตก เดี๋ยวลองดูใหม่ ฮึบ โอเค เอ้ย กระโดด โอเค เรียบร้อย แล้วก็ลงเชือกนั้น ดุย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 โอเค ไหนดูซิตรงนี้มีอะไร มีอะไรเอ่ย เอ้ย เดี๋ยว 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 ไม่ใช่แล้ว โอเค เกือบตาย ขนาดนี้ยังจะอยากให้น้องเขาตาย ขึ้นไปทางนี้ปะ ไม่ใช่ อันนี้คือตัวที่ ที่ตกลงมาเมื่อกี้ แต่เหมือนเราขึ้นไปไม่ถึง เดี๋ยวลองไปดูทางนู้นก่อนแล้วกันค่ะ ขอ โอเค เพราะ อือหือ ไม่ ไม่ค่อยชอบหนอนเลย แต่ก็นะ อ๋อ เออ โชคดี เรา เราไป เราไปหลบไอ้นี้ก่อนเนี่ย ตอนแรก เราเลยไม่ต้องแบบ ถ้า ถ้าเจอหนอนคือเราจะหลบไม่ได้ นี่คือเรา เราหลบได้แล้ว เย้ เดินกลับค่ะ อ่า ตรงนี้เหมือน ข้างล่างจะมีกล่องอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองเดินไปก่อน อ่า โอเค อ่า ตรงนี้เหมือนมีที่ให้จับด้วยแล้ว อันนี้น่า น่าจะเป็นลิฟต์ เออ ใช่ เป็นลิฟต์ เป็นลิฟต์ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอแสงก่อนแล้วค่อยเดินกลับมาแล้วกัน โอเค รีบไป อันนี้เหมือนจะมีปุ่ม ปุ่ม ปุ่ม ปุ่มอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไม่ ไม่ได้แล้ว กลับไม่ได้แล้ว กลับไม่ได้แล้ว กระโดด โอเค นี่ไง นี่ไง กินได้ไหม โอเค ถึง ทีนี้ต้องรอเดินกลับ ต้องรอไอ้นี่เดินกลับ โอเค โอเค รีบไป ไป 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 ถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงอ่ะ เราต้อง เราต้องทำให้มัน มันขึ้นมาอีกนิดนึง โอเค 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 ขึ้น ไม่ถึง อะไรเนี่ย ก็แต่มันเอียงขึ้นนะ เรา อ่า ต้องอย่างนี้แน่นอน โอเค เรากลับมาที่ลิฟต์กันเหมือนเดิม มีต้องทำอะไรบ้าง มีที่ให้จับก็ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง เราต้องขึ้นก่อน มีคันโยกให้ดึงด้วย โอเค เกิดอะไรขึ้น ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อ๋อ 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 มี มีเชือกค่ะ แต่อีกกระโดดไม่ถึง เหมือนอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วอ่ะ เอาไงดีอะ มีอะไรตรงนี้วะเนี่ย เอ่อ อ๋อ มี เราเจอกล่องก่อนหน้านี้ตอนที่มีหนอนเกาะอยู่เราเจอกล่องอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวไปเอากล่องนั้นดูก่อน ลองดู น่าจะใช่แหละ เพราะว่าก็ไม่รู้จะเอากล่องมาทำอะไรแล้ว โอเค ทีนี้มันมีปัญหาว่า <laughs> เราเอากล่องไปไม่ได้ อ๋อ หรือว่าให้ดึง เออ น่าจะใช่ น่าจะใช่ ดึงดึงดึง เดี๋ยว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  โอเค เอาใหม่ ใช่ เพราะว่ามันมีอีลากเลื่อนอันนี้ด้วย เนี่ย มันมีอันเนี้ย แล้วเดี๋ยวกล่องมันจะลากมาไม่ได้ โอเค ไป เลือกนั่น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 อ่า ถึงแล้ว เราก็ต้องไปเปิดเครื่องก่อน ไปพอดี โอเค เอาด้าน เอารีบขึ้น โห จะทันไหมเนี่ย อึ๊บ โอ้โห เกือบ อ่า เราต้องเอียงซ้ายเอียงขวา เอียงซ้าย เอียงขวา เราต้องไปทางนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวมันสูงเกิน ฮึบ โอเค มีกล่องอีกแล้ว อะไรเนี่ย กล่องเดี๋ยว เอาอีกแล้วเหรอ อ่าฮะ เหมือนกล่อง อ่า โอเค เรา เราต้องเอากล่องไปซ้อนกันค่ะ ไม่งั้นเราจะขึ้นไม่ได้ เพราะงั้นตายก่อนแล้วกัน เฮ้ น่าสงสาร ขอโทษ โอเคค่ะ เอาใหม่ ก็เปิดนี้ก่อน แล้วก็รอแป๊บนึง แล้วก็เปิดนี้ แล้วก็เอากล่องมาซ้อนกัน แป๊บนึง <laughs> วิ่งไปไม่ทัน เอาใหม่ ฮึบ โอเค เอ้ย ข้างล่างมีตัวอะไร ไม่รู้ เดินลงล่างได้ปะ ไม่น่าได้ปะดูมืดขนาดเนี้ย หรือจริงๆมันลงได้ มันมืดนะ เป็นน้ำน้ำอ่ะ คือมืดหมดเลย อ่ะ มีแสง อะไรอ่ะ อันนี้ทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ ข้างบนมีอะไรไม่รู้ด้วย เดี๋ยวค่อยๆดูแล้วกัน โอเค โอเค มีแมลง คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร มันอารมณ์เหมือนตอนเราต้องหลอกล่อกบเลย เราค่อยๆเดินได้ไหมอ๋อ โอเค อย่า พอแล้ว พอแล้ว ปล่อยเรา ปล่อยเรา พอแล้ว ปล่อยเรา โอ๊ย ขอโทษ เราพูดขอโทษอีกแล้ว เอาขาไปทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ อันนี้ปุ่มปะ อ่า ต้องใช้ของหนักหรือเปล่า โอ้ โอ้โห ไหนดูดิมีอะไรบ้าง นึกว่าปุ่มให้เหยียบ เหมือนเป็นโรงงาน มาทำอะไรอ่ะ มีอะไรออกมา ไว้ทำอะไร อ๋อ อย่างนี้ปะ โอ้ยจะไม่ทันแล้ว จะไม่ทันแล้ว มันสุดแค่นี้แปลว่าเราต้อง ต้องลากอันนี้มา นี่ไง เรียบร้อย เดินกลับ เอาไปทำอะไรนี่ยังไม่รู้เลย มันตกไปที่ไหนแล้ว หรือมันใช้ ใช้เป็นปุ่มเหยียบ อืม นี่ไง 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 ก็ให้เอาอันนี้มาอย่างน้อย แล้วก็มีเวลา ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าเอาไปทำอะไร หรือเอาอันนี้ออกหรือเปล่า เอ้า เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เมื่อกี้เราโดนหนีบเหรอ มันจะกิ้งกลับมากล่อง นี่ไง โอ๊ย โอ้ย เกือบ ขึ้น เราก็ต้อง เราก็ต้องขึ้นไปด้วยเนาะ มีกล่องอีกอันหนึ่งค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ต้องเอากล่องหรือเปล่า ไม่พอ เราต้องใช้สองกล่อง เย้ เดี๋ยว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  ตรงนี้โดนไม่ได้ เขาจะไม่กลับมารับเราหรอ ตาย เราเหวี่ยงเชือกก่อนได้ไหม อ๋อ ใช่ โอ๊ย กดผิด เอ้า กลัว กลัวตกไกลไงเลย โอเค ทีนี้ค่อยๆลง เดี๋ยวดูซิ อันนี้ทำอะไรได้ หืม ดันไปให้ติด เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น เรากำลังตกเหรอ อันนี้มันเปิดได้ไหมอ่ะ โอ้ย เปิดได้ อือหือ โอ้โห The Matrix The Matrix มากๆ อยู่งั้นยืนได้อย่างไร โอ้ยงงไปหมดแล้ว เกิดอะไรขึ้น เอ้า อือหือ ไปทางนี้หรือเปล่า อ่า นั่นไง โอเค งั้นเดี๋ยวพักไว้เท่านี้ก่อน แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เจอกัน